ครับใช่ครับเสียงกรรมการดังกว่าครับเราอยากให้ได้ยินในเกมมากกว่านะครับไอเสียงนก เสียงกาผมก็ฟังบ้างก็ได้ไม่ฟังก็ได้นะครับเราให้ความสำคัญบนโต๊ะก่อนนะครับ ก็พยายามจะตะโกนผมตะโกนได้ครับแต่คืออยากให้ได้ยินกรรมการก่อนนะครับ เนี่ยแหละครับสิ่งที่ผมว่าไปคือกดดันนะครับถึงบอกว่า มันมีผลทางใจจริงๆนะ คือผมพูดในฐานะ เป็นนักกีฬาแบบเคยฟุกเข้าชิงมานะคือเข้าใจความรู้สึกนี้เลยว่าโอ้โหแม่ง มันกดดันมากๆนะครับ แล้วยิ่งไปเจอแชมป์4สมัยด้วยนะครับที่ค่อนข้างที่จะมีโอกาสฟุกเขาไม่มี
1
โอกาสให้เราได้ลุกขึ้นมาแทงอีกครั้งนะ มันค่อนข้างที่จะกดดันนะครับ ในฐานะที่ว่า เป็นผู้บรรยายนะครับ สิ่งที่ดีที่สุดนะครับไม่ว่าจะเป็นแชมป์ในเฟรมนี้เลยหรือ เสมอ 4-4 นะครับ สิ่งที่ดีที่สุดก็ควรจะ ลุกเข้าห้องน้ำนะครับถึงแม้จะไม่ปวดก็เถอะนะครับ
8
ไปทำสมาธินะครับแล้วเริ่มใหม่นะครับก็คิดแค่ว่าเฟรมเดียวนะครับ
9
แต่ถ้ายังนั่งอยู่นะครับผมเชื่อเลยว่าเครียดนะครับ
16
ครับผมดูก็กดดันครับ
17
ขึ้นนำอยู่ 16 แต้มนะครับนั่นหมายความว่าขออีก2แดงนะครับเท่าที่ผม
24 25
แล้วก็อีก1แดงนะครับ
32
เอาละ ลูกนี้สำคัญนะครับ นำอยู่24คะแนน
33
ต้องได้แดงลูกสุดท้ายนะครับ แต้มจะขาด สนุกแน่ครับ 4-4
40
นุกมองไปถึงแม็กซิมัมแล้วนะครับ เพื่อจะได้ 5,000 บาท นะครับ เอาละครับ มองแม็กซิมัมนะครับเอาใจช่วยนะครับ
41
สวยครับ
48
เชื่อคนภาคนะครับ คนดูเก่งกว่านักกีฬาเสมอนะครับ
50
โย่ครับ ไปทำสมาธิก่อนครับ เชื่อพี่ นะครับ จะแม็กหรือไม่เอาใจช่วยกันเลยนะครับ
53
แม็กนี้เพิ่มอีก 5,000 บาทนะครับ เราจ่ายสดนะครับ
57 62
เอาละครับ ทาง ทั้งหมดโต๊ะนะครับ ขอหัวใจรัวๆเลยนะครับ ความสุดจริงครับ
18
รับอีก 5,000 บาทนะครับ โอ้โห เสมอ 4-4
75 สงขลา 75 เต็มที่8
เชื่อพี่นะครับ คนดูเก่งกว่านักกีฬาเสมอนะครับ โย่ออกเข้าห้องน้ำทานน้ำไปอะไรก่อนนะครับ ทำสมาธินะครับ เพราะ 75 แต้มนะครับคู่นี้ค่อนข้างขู่ได้เลยนะครับ ในเฟรมตัดสินนะครับ
โชคดีครับ เฟรมที่9เฟรมตัดสิน โยจันเปิดเฟรม
เอาละครับ เสมอกัน4นะครับ ใคร นะครับรับไปหน่อย100,000ที่2 80,000 บาทนะครับ แต่ที่แน่ๆนะครับ นุกสงขลานะครับ เก็บไปเมื่อกี้ 5,000 บาทแน่ๆนะครับ จากเฮียตีและซ้อนะครับ ผู้สนับสนุนนะครับ การแข่งขันในครั้งนี้ กดดันครับอย่างที่ผมว่า แต่เป็นไปได้ครับผมเชื่อในทักษะของทั้งคู่นะครับว่า เป็นไปได้นะครับ สวยครับ โฉบลงอีกแล้วครับ
1
ขาวเป็นยังไง ติดชิ่งครับ เอ้ย
สงขลา1
แล้วครับสนุกแล้วครับ ไปตั้งข้างล่าง
1
เห็นไหมครับความกดดันนะครับเกินเลยครับ เอาใจเชียร์นะครับเด็กจันทร์ นะครับ วางหลังน้ำตาลดีที่สุดนะครับ หรือจะเดินขาวเลย โอ้ ความมั่นใจผมยกให้เต็มร้อยเลยครับสำหรับพี่โอจันทร์
3
โอ้ย เนี่ยนะครับเวลาเรากดดันนะครับทัมมิ่งนะครับ
จัน 3
หรือเขาเรียกว่าการเดินนะครับระบบมันจะเปลี่ยน เพราะว่ามันตื่นเต้นนิดนึง โอ้โห เอาแล้วครับ ลูกนี้แก้ออกมายังไงเข้าลึกเป็นยังไงครับเอาแล้วครับ ลงไปอีกแล้วครับ
1
ลูกนี้สำคัญนะครับ สำหรับนุกนะครับน้ำเงิน เอ้ยสายแช่งสำเร็จครับโอ้โหสายแช่งทำงานครับได้ผลครับ
สงขลา 1
กล้าแทงนะครับต้องเดินกินดำเลยนะลูกนี้ถ้าเยอะไปเยอะมาผมมองว่าไม่จบไม้นี้แน่นะครับอยากจะแชมป์นะครับต้องกล้ากินดำเลยนะครับ เยี่ยม
1
สวยครับ
8 9
เงินการที่เตะน้ำเงินเข้าไปแบบนี้ผมมองว่า เข้าข้างโย่นะ ตอนนี้โย่ขึ้นนำอยู่18แต้มนะครับถ้ากรณีลูกนี้ตบแดงกินดำได้นะครับก็จะนำเป็น26นะครับ
12
ซึ่งจะเป็นต่อแทบทุกๆทางเลยนะครับไม่ว่าจะนะครับตอนนี้ขึ้นนำอยู่21แต้มนะครับ ดำลงแล้วครับเอาแล้วครับ
13
สายรองนะครับดำลูกเดียวโชว์ความมั่นใจนะครับน้องเรา เอาลงไว้ก่อนนะครับเชื่อพี่นะครับถ้าอยากเป็นแชมป์นะครับ แชมป์ยังไม่จบนะครับ นำอยู่2คะแนน
20
สกัดแชมป์นะครับ เยี่ยมครับจับมือแน่นอนครับโอ้โหยินดีด้วยนะครับกับโยจัน
22
เยี่ยมนะครับ
25
สกัดแชมป์นะครับ 5 สมัยโดยโย่จัน ยินดีด้วยครับ
จัน25นะครับเฟรมที่
สุดยอด
9ของการแข่งขันโยจันทร์ฝ่ายชนะนุกสงขลา5-4 เฟรม